สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองแวงตาดค่ะ เฮ้
ห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้
วันนี้พวกเราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
อย่างสบาย
นี่คือห้องน้ำหญิง เย้
นี่คือห้องน้ำชายครับ
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียน สุขอนามัยดีป้องกัน
ว้าว น่าใช้จังเลย
เรียนรู้ได้
ว้าว น่าใช้จริงๆ ด้วย
ห้องน้ำสดใสไทย
ว้าว น่าใช้จริง
ๆ น่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีๆ ทุก
สุขาดีมีความสุขเพราะเรามีห้า ส
รักษาความสะอาด
หนึ่ง สะอาด
บ้านดีๆ ทุกคน
สอง สะดวก
ทุกๆโรงเรียนไหมสบาย
สาม สบาย
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียน สุขอนามัยดีป้องกันโรคภัย สมาธิจดจ่อ
สี่ ถูกสุขลักษณะ
อนาคตสดใสไทยก้าวไกล
ห้า สวยงาม
สดใสไทยก้าวไกล
ห้องน้ำพวกเราสวยไหมครับ
มอง สร้างบรรยากาศดีๆ ทุกโรงเรียน
สุขาดีมีความสุขครับ เย้
สุขาภิบาลดีๆ ทุกคน